โอ๊ย เอ้าไม่ได้อยู่ทีมเราก็ไม่บอกอ่ะ
อ้าวเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เปิดไมค์คนหนึ่งนะครับผม เออ เล่นกับน้องมาได้สักพักแล้วน่าจะเป็นน้องนะ เพราะว่าเสียงนี้ผู้หญิง แล้วก็เด็กสุดๆเลยแหละ อ่าไอคนที่ เอ่ออะไรวะ คนที่น่าจะคนที่สองมั้ง น่าจะคนที่สอง นะครับผม
First blood.
เรียบร้อยฮะหนึ่งอุ๊ย เอาตายแล้วหนึ่ง
โอ๊ย เอ้าไม่ได้อยู่ทีมเราก็ไม่บอกอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย
อืมไม่ตายฟรีเลย
แตก เออ
ทำไม ที่เขา
อ่าเรียบร้อยฮะ ชึบหน่อย
เล่นแบบ นั่งลงตรงนั้น
โอเค
อุ้ยปืนสุดที่รักของฉันมาแล้ว
โอเค ผมจะไม่ขำน้องแล้วกันนะครับผม
ในที่สุด
โอเคคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งนะครับผม และน่าจะ
ฉันจะใช้แต่ปืนนี้
เยอะอยู่นะ เวลาแล้วน้อง พูดเปิดไมค์ไม่ได้นะครับผม ถ้าเกิดผมเปิดไมค์เนี่ย มันจะ อัดเสียงไม่ได้นะครับผม ก็จะแต่งตัวเป็นจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นน้องเพื่อนน้องเขานะครับผม
กล่องมาแล้ว
โอเค
คืออะไร
First blood.
ตายแล้วหนึ่ง
อืม อ้าระเบิดหนี
Double kill.
อุ้ย แล้วแม่งล้มด้วย
Double kill.
อื มไม่น่าเลยอ่ะจะตังมัน
เรียบร้อยฮะ น้องคนนี้ใครเครียดจริงๆว่ะเฮ้ย ติดตามพี่นะ <laughs> พูดใส่ไมค์ไม่ได้นะครับผม เห็นแล้วคน โอเคฮะ เอา <laughs> ไอ้นี่พ่อเรียกไปกินข้าวแน่นอนฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วหนึ่งฮะ เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมไปคุยกับน้อง โอ้โห What the fuck อ่า โอ้โห น้อง เอ็ม วี พี ได้ไงวะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมขอคุยกับน้องเขาก่อนนะครับผม โอเค แป๊บหนึ่งนะ คุยกันก่อน กดเลย โอ้โห คุยกันก่อนเพื่อน เอ้ย คุยกันก่อน น่าจะเป็นน้องนะ อายุประมาณสักสิบประมาณสามขวบ ชื่อจิน ชื่อจริงชื่อพิษค่ะ โอเค แล้วก็ นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้วปสามจริงด้วย เอาละ คุยกับน้องเล่นแล้วตอนนี้ รุ่นเดียวกับไอพิมพ์เลยอะตอนนี้ โอ้โห มาพูดถึงก็มาเลย ตอนนี้ เอ่อยี่สิบโอเค ไม่รู้จัก โอเคแบบเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เรียบ เรียบร้อยฮะ แชทกับเด็ก เรียบร้อยฮะ ใน Free Fire แชทกับเด็ก แบบ โอเค เผื่อไม่ได้ยินนะครับผม ค่ะ โอเค มา กูได้ ได้ ได้น้องคุยแล้วนะครับผมก็ โอเค เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฮะ โอเค ก็น่าจะพอกันแล้วนะครับผม ก็อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นน้องอีกกับน้องอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม แล้วก็พอเลยนะ โอเค มันจะไหวเหรอ มาเด้ มาเด้ ลุย ลุยดิ ลุย มา มา อุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น ไอ้พงใจเย็น โอ้ย แล้วน้องอ่ะ อ้าว What the สงสัยน้องน่าจะออกแล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม